ก็ได้ชัดเจน ไปเอาปูสงขาบุรีงามออกมาก่อน เรื่องนี่ มึงยอมกูวะชัดเจน มาทำเป็นศูนย์ดอกกระเจไหม แน่ใจเตะเมียเลย เออพ้นมาก่อนกันไหมเนาะ เราวันชนะบุญเฮาเปรียบเทียบไปด้วย แล้วหนังสือที่กูเรียนมา มึงอย่าเว้าดูถ้ากูบอกอะ เอาบุญเตรียมมา บอกลุงไก่มาเสียนะ มึงระวังมึงปากนะบุญเตรียมนะ อย่ากูพ่อหนาวนะหางเทีย กูบ้ามันกูงอนบักจกนะ ใส่งอนตองลงไปหัน มึงอย่ายุ่งกับอย่าไปตำรวจ มึงถอยไป เอาบุญเตรียมช่างดีผู้เดียววะเนี่ย มึงอย่านะมึงนะ มึงอย่านะ ประเภทตายเองอะ เมื่อไหร่ก็ได้ชัดเจน ไปเอาปูตรงขาหมูนี่ง่ายบอกไว้ก่อน เรื่องนี่ มึงยอมกูวะชัดเจน มาเป็นศูนย์ดอกกระเจไหม แน่ใจเตะเมียเลย เออพ้นมาก่อนกันเนาะ เราวันที่หน้าบุญเฮาเปรียบเทียบไปด้วย แล้วหนังสือที่กูเรียนมา มึงอย่าเว้าดูถ้ากูบอกอะ เอาบุญเตรียมมา บอกลุงไก่มาเสียนะ มึงระวังมึงปากนะบุญเตรียมนะ อย่ากูพ่อหนาวนะหางเทีย กูบ้ามันกูงอนบักจกนะ ใส่งอนตองลงไปหัน มึงอย่ายุ่งกับอย่าไปตำรวจ มึงถอยไป เอาบุญเตรียมช่างดีผู้เดียววะเนี่ย มึงอย่านะมึงนะ ว่าแม่บุญเตรียมช่างดี บักพ่อบักพัดจะมากล้าบอกกูนะ มึงได้บอกวะ เหยียบน้ำจำลองสีเมืองอ่ะ คุยเอ้ย เอาบุญเตรียมช่างดีผู้เดียววะเนี่ย มึงออกมาบุญเตรียม มึงอย่ากูพ่อหนามึงนะ งอนมักจกนะมึงนะกูบอกไปก่อนนะมึง ประเภทปล่อยตายเองอ่ะ